เรื่อยๆมาก คือหอมมาก
ถั่วคั่วเองครับ
คั่วเองนะเชื่อได้ไงว่าคั่วเอง
ชิมดูเลย
ชิมดูเลยโอ้ยชิมเลยเว้ยเฮ้ยอ๋อ ใช้โป๊ะให้บอกว่าดีมาก
อันนี้ผสมน้ำผึ้งครับหมักน้ำผึ้ง
ของแพงของแพงของแพง
หมักน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง นี่
ชิมนะครับ
ชิมลอง ให้ลอง เลย สังเกตจะมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กผสมกันนะ
แห้งระดับกลางครับ
กลางนะ
ว่ามันจะให้ความสวยงามด้วย ได้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะซื้อไข่เป็ดมา
โอเคครับ
ซื้อไข่เป็ดมาจะได้เทพๆเลย มาแกะมันทำไมพี่ มันทำไม
อันนี้ก็ เจียวเอง
อ๋อไม่ซื้อเขา
ไม่ซื้อเขา ไม่มีเหม็นหืน
หืนหรือหืน พ่อค้าบอกหืน
อันนั้นหืนแน่ผมว่าหืน
โอเคโอเคโอเคผมมาหืนไอ้ผมมาหืน ทำเอง
ดังปกติ
ปกตินะไอ้นั่นใบอะไร
ใบกุ้ยช่ายครับ
อันนี้ระดับไหนเกรดไหนยังไง
ก็เกรดดี
แบบนี้นะ
เกรด 30 ตัวโลครับ
30 ตัวโลแต่หัวใหญ่เลยนะคัดไซส์กันเลย
ใช่
คัดไซส์กันเลย
ร้านข้างถนนทั่วไปไม่ใช้นะครับ
แล้วเหตุผลที่ใช้เพราะว่าอะไรมันแพงนะมันจะกำไรเหรอ
อยากให้ลูกค้ากินเต็มคำครับ
อ๋อ คือกำไรไม่ต้องเยอะ
กำไรไม่เยอะครับ
เน้นให้มันอร่อยสะใจไว้ก่อนอันนี้ก็น้อยคนที่จะคิดแบบนี้นะส่วนใหญ่จะคิดว่ากำไรเยอะๆตัวเล็กๆแหลกๆไปแหลกๆไป
ใช่ครับ
ไงหัวปี
ปี แช่มะนาว
โอ้อันนี้พิเศษอันนี้ก็ลึกซึ้งนะ
ใช่ มันจะขาวครับ
เพื่ออะไร
เพื่อความสวยงาม
อ๋อสีสันสวยงามถั่วงอกดูไปแล้วนี่ดูไปแล้วโอเค
แล้วแต่คนเลือกครับถ้าคนไม่ชอบก็มีให้เลือก
คนเลือก ใส่กุ้งไปก่อนใส่กุ้งไปก่อนผัด ยกกระทะขึ้นนะดูจังหวะมีเทคนิคนะ ยกกระทะขึ้นยกกระทะขึ้นเพื่ออะไรครับ
น้ำมันมันจะไม่กระเด็น ถ้ามันร้อนจัดมันจะกระเด็น
ใส่ไข่โป๊สูตรพิเศษเข้าไป เต้าหู้สูตรพิเศษเข้าไปรวมกันรวมกัน
ไข่เป็ด
ใคร แนะนำว่าเป็นไข่เป็ดจะดีมากไข่ไก่ก็ไม่กินมันจะแดงนะมันจะแดงมากแดงมากนี่ดู step การโยกนะไม่ใช่เอากระทะวางอย่างเดียวนะ โยกขึ้นมาเพื่อความร้อนน้อยลงเกลี่ยให้มันทั่วถึง
ให้มันเป็นแผ่นนะครับ
ให้เป็นแผ่นนะมีศิลปะมีศิลปะ รวมกันเข้าไปดูไฟด้วยนะ เข้าคู่กัน
เอาเส้นอะไรครับ
เส้นเล็ก เส้นมาโอเคใส่เส้นเข้าไป
เส้นจะมันจะ เส้นนี้เล็กมันจะเข้มข้นมากกว่า
อ๋อเล็กเข้มข้นมากกว่า
มันจะเข้าเนื้อ
ตรงนี้ยีไปยีไป เวลาจริงดูไปนะยีไป ยีไปสักพักน้ำมากไปก็เอาออกนะการนี้กะกะเอา น้ำจะเป็นตัวช่วยทำให้เส้นนุ่มไว นี่แหละทีเด็ด ทีเด็ดคือไอ้น้ำหม้อนี่แหละก็คือน้ำมะขามเปียกสูตรพิเศษ นะไม่มีใครเหมือน รับประกันได้โอเค นี่เป็นสูตรพิเศษมาเลยครับกุ้งแห้งมาไป มันกุ้งนิดหน่อย ไป
โอเคมากน้อยกลาง
กลางกลาง กลาง ใส่พริกเข้าไปพริกเราคั่วเองไป แล้วก็รวมกัน ให้น้ำมันงวดนะเข้าซึมเข้าไปในเส้นเลยอ๋อ บอกแล้วว่าวิธีการผัดเราไม่หวงไอ้ที่เราหวงคือไอ้นี่ ใครจะขายก็มาได้เลยนะ ติดต่อมาหลังไมค์ลงไปนี่ผสมละผสมละ แยกกันนะสองส่วนแยกกันถั่วงอกมา ลงไป ไปกุยช่ายมาไป เป็นไงสีสันนะเริ่มแห้งแล้วนะ เริ่มแห้งแล้วเริ่มเข้าเนื้อแล้ว เริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว เยอะเลยนี่เยอะเลยผมชอบไปเยอะเลย เยอะๆเลยนี่คั่วเองนี่ของดี
ครับใส่นะ
คั่วเอง ใส่นี่ด้วยทีเด็ดก็คือ กากหมูคั่วเองทำเองทุกอย่างทำเองหมด ตักน้ำลงไปนี่คือหัวใจสำคัญเลย กุ้งแห้งไป
มันกุ้งหน่อย
มันกุ้งนิดนึงจากน้ำพริกเผา พริกที่เราคั่วเอง ใส่ลงไปตามความชอบเลยผัด ให้น้ำมันงวดเข้าไปในเส้นนะ ดูเวลาจริงนะดูเวลาจริงเราไม่หวงวิธีการทำเราไม่หวง ไอ้สิ่งเราหวงคือในนี้เราหวงไอ้นี่ ผัดไปผัดไป ไม่พอเราไม่พอต้องการอีกนิดนึงความเจ้มจน แล้วก็รอไป อันนี้แยกนะผสมลง คือมีกุ้งกับไข่เต้าหู้ผสมลงไปรวมกัน อันนี้รวมกันแล้ว
มีมันกุ้งหน่อย
ถั่วงอกหน่อยถั่วงอกหน่อยถั่วงอกไป อันนี้อะไรนะ
ใช่
กุ้ยช่าย อะไรนะเรียกว่าอะไรนะผักนะ
ใบกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายหัวชันนิดนึงไปสวยนะสวยนะนี่เขียวส้ม มีครบเหลือง ถั่วงอกควันมาละควันมาละ ต่อไปก็คือถั่วที่เราคั่วเองนิดหน่อย เยอะก็ชอบเยอะก็ใส่เยอะแล้วแต่เลย แต่กลางนะ อันนี้กล่องละเท่าไหร่พ่อคะ
60ครับ
60 บาทเพื่อนๆที่จะทำไปขายก็อัพราคาได้นะจะ60 80ก็แล้วแต่เลยแต่ว่าที่นี่ขาย60นะอาหารก็สูตรกันมาครึ่งๆอยู่แล้วนะ ทำเป็นยกนี่ก็มาแล้ววางไปแฟบโอ้โหเป็นไง60 บาทโอ้โหอลังการสุดๆดูแสงหน่อยแสงอาจจะไม่สวย นี่ สุดยอดไหม กุ้งนี่กุ้งระดับ30 ตัวโลให้ใหญ่ๆไปเลยนะ สุดยอดมาก ตอนนี้ก็เป็นช่วงกินแล้ว เริ่มต้นเลยก็บีบมะนาวก่อน นะ ชิมดูก่อนก็ได้ มีคนพูดไว้ชิมดูก่อนนะ เราก็บีบเลยนะ น้ำมะนาวแท้ๆที่ลงไปที่ผัดไทย คลุกเคล้านิดหน่อยให้ตัวมะนาวเนี่ยเข้าไปในเนื้อหน่อย ลองเลยนะ ร้อนๆอยู่เลย น่ารู้ใจ เอาอะไรครับ ตัวเขาอร่อย เพิ่มมา ข้อดีคืออันนี้กูทำเอง เขาไม่ซื้อใคร ซึ่งถือว่าเป็น อะไร เป็นคุณสมบัติพิเศษซึ่งพ่อค้าทั่วไปไม่มี พ่อค้าทั่วไปอย่างทั่วไปจะหน้าโง่มักง่าย นะกำไรเยอะ ไอ้พวกนี้ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าคนใส่ใจสุขภาพถั่วที่แดกม่วงๆเป็นมะเร็งนะเว้ยอย่าล้อเล่นนะเว้ย เชื้อรามะเร็งแดกเนี่ย แดก พอถั่วที่เพิ่มเข้าไปโดนเส้นมันสุดยอดมากเพื่อนๆ มาดูกุ้ง กุ้งใหญ่ไหม กุ้งใหญ่ไหมโคตรใหญ่อะ ดูเจ็ดช้อนส้อมเนี่ยไงใหญ่มาก30 ตัวโล ขายจริงๆดูเดี๋ยวไม่หยุดเลย นี่อร่อยนี่ทำเองนี่ทำเอง ดูแก้วสองอันนี้กูซื้อไปฝากนะเพราะรู้สึกว่าอร่อยแล้ว
ก็ถ่ายแล้วเดี๋ยวส่งมาให้ด้วยนะ
ได้ นี่คือสตรอเบอรี่ น้ำแข็ง
น้ำแข็งก็ใช้ยูนิคเห็นไหม
น้ำแข็งอย่างดีน้ำแข็งอย่างดีนะ user น้ำแข็งดีนะอย่าใช้น้ำแข็งไอ้พวก
เห็นไหม
กระถูก
ไม่ได้ใช้น้ำแข็งป่นนะ
อย่างดี ทุกอย่างดีหมดดูเด็โยรีดาอะไรพวกนี้พวกนี้ของดีหมดนะเขาได้ของถูกเลย ไปสับปะรด สับปะรดนี่ต้อง14 วันนะทำ14 วันถึงกินได้
2อาทิตย์ 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ไอ้ที่เขาบอกว่าใส่น้ำแข็งใสอะหลบไปเลยแหละบอกว่าคนละ step กัน
เนี่ยรสนะ
ดีนะเนี่ยส้มฉันยังได้อีกแก้วหนึ่งพอดีเลยถ้าไม่งั้นก็หมด
เนี่ย ลงตัวพอดีว่ะ
ไม่งั้นหมดพอดี
ไม่ได้ตังค์ ของดีของดีไป นี่มาพร้อมน้ำครับ มาพร้อมน้ำนี่น้ำเข้าไป นี่ แอปเปิลก็ด้วยเดี๋ยวท็อปปิ้งเข้าไปอีก เอาว่าร้านนี้ทีเด็ด เด็ดจริงๆ อร่อยทุกอย่างส้มนี่ส้มมีน้อย ส้มต้องจังหวัดอะไรพี่
ส้มสายน้ำผึ้งส้มซันฟิตได้หมด สำคัญเวลาปอกให้มันได้เนื้ออย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ปอกเป็นเนื้อ
เราต้องมาเรียนกันต้องมาเรียนกันพูดด้วยตามันพูดด้วยปากมันไม่เข้าใจหรอกต้องมาเรียนเดี๋ยวพี่เขาพร้อมเลยเรามาอัดคลิปกันนะแล้ว user เตรียมตังไว้โอนมานะโอนมาเข้าไปดูทำกินเองก่อนเลยนะ
คนที่ลงทุนเยอะกว่าคือพี่เพราะว่าพี่ลงวัตถุดิบเยอะพอเราทำเสร็จแล้ว
ความรู้ด้วย
คนที่ได้ผลประโยชน์ไปอ่ะถ้าใส่ใจจริงๆอ่ะมันได้มูลค่าทางสมอง เขาเรียกว่า สติปัญญา
เรียกว่า ก็ระดับ30 ปีพี่มันไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้จะมารู้นะ
มันไม่ใช่ว่าพูดกันแบบปากเปล่า
ฝึกฝนมา ไปอันนี้ก็จะไปทำการ ปั่น
อ๋อโอเค
เพราะไม่งั้นนะรอนานเลยเมย์เอ้ย
ใช่ไหมพี่น่าจะอย่างนั้นแหละน่าจะรอนาน
เออรอนานเพราะว่าเขามี